สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋ง FC พลังเงียบทุกคน มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี เป็นมื้อบุญกฐินบ้านอีหลาเนาะ เป็นมื้อโฮม มื้อตุ้มมื้อโฮมแล้วก็มีบรรยากาศ พ่อพ่อแม่แม่ FC ก็เดินทางมาตั้งแต่มื้อวานนี่ มื้อก่อนนี่ก็มีแล้วเป็นบางกลุ่มเนาะ วันนี้ก็จะมีทยอยมากันเยอะแยะไปหมดเลย เดี๋ยวเราจะให้ไปดูบรรยากาศโดยรวมเนาะ ไม่ว่าจะเป็นกองกฐิน หรือว่าพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่เขามาร่วมทำบุญกับอีหลา บรรยากาศบ้านอีหลาในบริเวณบ้าน หรือว่าบรรยากาศโดยรวมเราจะเอามาอัปเดตงานบุญกฐินบ้านอีหลา เป็นมหากฐินอีหลี มหากฐินของมหาชนจริงๆ เนาะ
งานเพลงจากศิลปินสาว
ขนลุกมากครับ
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง พร้อมกับน้องอุ๋งอังเพชรนอนแชร์
โอ้ กฐินครับ กฐิน
10 นิ้วก้มกราบเป็นแฟนทุกคน จากใจหมอลำคนจร ถิ่นบางสีชื่อรัตนา
ให้ถือหน่อย ให้ถือหน่อย เอาถ่ายให้หน่อย คุณลูก ถ่ายให้หน่อย
แฟนจ๋าอย่าด่า
ถือได้ไหม
ฝากเสียงเพลงลำมาอ้อนวอนแฟน
สวยไหม
ความเมตตา
ถ่ายให้หน่อยสิ กดถ่ายให้หน่อย ถ่ายเป็นไหม
แฟนแฟนทั่ว
อย่ากดหยุดนะ
วอนแฟนช่วยเชียร์
มันไม่อยู่หรอก มันกดมันกลม สะออนครับพี่น้อง โอ้
น้องภูมิด้วยใจทนสู้ มีเสียงเป็นทุน หนูสิบ่ลืม ผู้มีพระคุณ ผู้คอยค้ำจุนให้ไปถึงบ้าน ขอเพียงแฟนท่านอย่าด่วนลืมลา แค่ฮักและยังเมตตา
งามคัก งามคัก โอ้
ใจบ่ท้อ เป็นจักดอก ขอเพียงแรงใจ
งานเพลงรัตนาพรวอนแฟน บอกพี่น้องได้ฟังกัน ขอเสียงด้วยครับ
สะออนครับพี่น้อง โอ้
ฟังความ
รัตนาพร วอนแฟนช่วยที จากบ้านหนองคูด้วยใจทนสู้ มีเสียงเป็นทุน หนูสิบ่ลืม ผู้มีพระคุณ ผู้คอยค้ำจุนให้ ไปถึงฝัน ขอเพียงแฟนนั้นอย่าด่วนลืม สิเป็นจังใด สิอยู่หลังใด แค่แฟนยังรอ
รวมเป็นกี่แสน
รัตนาพรคงได้ไปต่อ ดังฝันที่รอ ขอ
รวมยอดนั้นยัง ยอดเมื่อคืนเนี่ย 165 นะ เออ ยังไม่รวม พลังเงียบ
สวดๆ เลยจะเป็นไง วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่ร้องเพลงนี้บนเวทีนี้เนาะ
สวยงามมากครับพี่น้อง
เราหนึ่งสามมาแล้ว สามเพลงต่อกัน อยากสิฟังเพลงเร็วๆ
พี่น้อง
โอ้ย กฐินนะครับพี่น้อง
ลุกนะพี่น้องลุกนะ
อันนี้เอาขึ้นได้ไหมได้ไหมครับ
เมื่อสิอยู่ในทางไปอาจจะเห็นเส้นชัย เส้นทางไปอาจจะ
พี่น้อง พรุ่งนี้นะครับ แห่นะครับ พรุ่งนี้มาแห่ด้วยกันนะครับ
อะไรบ่ไหวแล้ว ก่อนแล้ว
คลิปที่ 12
ป้าด ตื่นแต่จักโมง
ตี 4
โอ้ย
วันนี้จะเอา 30 คลิป
นอนเที่ยงคืนตื่นตี 4
จะเห็นความพยายามนำครับพี่น้อง เขาคนเราจะเห็นเจ้าเข้าให้อยู่ฝั่งขวามือของบ้านนะครับผม รับประทานอาหารร่วมกันเด้อพี่น้อง
แขกก็ทยอยมาเรื่อยๆ ครับ สาธุ สาธุบุญนะครับผม แม่กาโม่ ขอให้ได้บุญเยอะๆ นะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรง เจริญในหน้าที่การงาน ทำอะไรก็ขอให้ทำมาค้าขึ้น สุขภาพแข็งแรง อยู่กับลูกเป็นนานๆ ด้วยกัน สาธุ
สาธุค่ะพ่อ อันนี้นะคะ ให้คุณแม่หน่อย มีแต่ผู้หลั่งไหล มีแต่เอฟซีเข้ามาให้ความร่วมมือ ให้การสนับสนุนร่วมทำบุญบ้านอีหล่านี่อย่างแบบล้นหลามเลย บรรยากาศ พ่อๆ แม่ๆ เอฟซีที่มา แล้วก็ทางบ้านน้องก็จัดทำเตรียมต้อนรับอย่างดีนะ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร ข้าวปลาอาหาร ใครมาก็คือแบบเป็นบุฟเฟ่ต์ สามารถไปหาอยู่หากินได้เลย แบบจังซี่นะพี่น้อง
นะครับ โอ้ย โอ้ย มีก้อยพร้อม ลาบครับ ต้มจืดนะครับ พะโล้ ข้าวต้มนะครับผม เราได้ของกินแล้วครับ ก็จะกินก้อยนะครับ ดูสิ มีโชค มีลาภ มีก้อย
เขาเรียกเป็นทาน เป็นมหาทานอีหลี เป็นบุญมหากฐินแบบยิ่งใหญ่มากๆ สำหรับกฐินมื้อนี้ที่บ้านอีหล่า บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนคร พ่อเอกแม่หน่อยเจ้าภาพเพิ่นก็เฮ็ดต้อนรับ FC แบบอย่างดีเลยพี่น้อง อันนี้เราจะให้ดูบรรยากาศแบบรวมๆ ไปนำ เบิ่งไปนำ เบิ่งบรรยากาศไปนำนะพี่น้อง แล้วก็จะมีคลิปหลายๆ คลิปมีโชคดีตั้งแต่อีหล่ามาถึงบ้านไปจะไหว้ศาลพระภูมิหยัง เดี๋ยวเราจะเอาโดยรวมเลยในมื้อนี้ให้เบิ่งว่าบรรยากาศโดยรอบอะเป็นจั่งใด ฟังเพลงอีหล่าม่วนๆ เปิดเพลงอีหล่านำพร้อมมื้อเช้า โอ้ย เห็นฟังแล้วแบบมันเป็นอะไรที่ดีมากๆ เลยเนาะ
เปียกินแกงเห็ดบ่
พี่น้อง มาแล้วครับ หนึ่ง หกหยังน้อ หกอะไรน้อ เจบี รอลุ้นนะครับ รอลุ้นนะครับ คลิปนี้ กลับมา
10 ใบบ่
เออ เสื้อ 600 60 ล้านให้พ่อเลย
บัตร 720
จ่ายเด้อ บ่มีเงินจ่ายให้
ไม่มีเงินจ่าย
แล้วก็หวังว่า FC ทุกคนที่ร่วมสนับสนุนหรือว่าร่วมอนุโมทนาบุญกับอีหล่าก็ขอให้โชคดีมีชัยกับทุกคน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง